เป็นโปรที่น่ากลัวที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำมาผมไม่ได้ปรึกษาลูกพี่ใหญ่ไม่ได้ปรึกษาพี่พันธ์ผมกับดับอาจจะโดนไล่ออก สำหรับใครที่ดูคลิปผมแคปหน้าจอหน้าผมมาแล้วผมจะลดไปเลย สวัสดีครับผมดอทนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับวันนี้อยู่กับ Mazda BT-50 Pro นะแล้วก็เป็น 4 ประตูตัวสูงนะพร้อมล้อแม็กไปเลย 1 ชุด คันนี้ body เนี่ยเกรด A นะ body สวยมากนะครับแล้วก็หลายคนก็บ่นว่าไม่ชอบสีนี้แต่ถ้าคุณไม่แคร์เนี่ยคุณแคร์แค่ body สวยไม่มีชนหนักมาก่อนเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ช่วงล่างดีเกียร์ดีเครื่องดีไปดูสภาพกันไฟหน้าสองข้างเนี่ยใสกิ๊งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในเลยนะฮะไม่มีการแบบว่าไปเช็ดรถแล้วชิบหายโดนอีกแล้วไฟหน้าแตกนะฮะไฟสปอตไลท์ด้านล่างขัดมาเรียบร้อยแล้วใสกิ๊งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยรังผึ้งโลโก้อะไรไม่มีตำหนิเลยกันชนหน้าเนี่ยจะมีตรงนี้นะครับถ้าใครไม่โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บสีให้แต่ผมขอให้ไฟแนนซ์ผ่านก่อนเผื่อคุณไม่ผ่านเนี่ยลูกค้ารายต่อไปมาเนี่ยบางคนเขาไม่ต้องการให้เก็บเพราะเขาต้องการสีเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ก็คือถ้าใครต้องการให้เก็บเนี่ยบอกแล้วไฟแนนซ์ผ่านเสร็จผมเก็บให้เลยนะครับโอเคไปดูกันต่อล้อเนี่ยเป็นลายยอดนิยมเลยนะครับเป็นล้อที่รถกระบะที่เขาชอบแต่งซิ่งใส่กันบางคนอาจจะคิดว่าเปลี่ยนล้อแล้วขับจะโคตรกระด้างไม่ครับเหมือนเดิมก็คือว่าจากใบแดงเป็นยังไงสภาพเหมือนเดิมลองมาขับเลยแต่รถคันนี้ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำท่อไม่ได้แต่งซิ่งเลยมีแค่ล้อที่ผมเปลี่ยนมาให้ใหม่ให้มันดูเท่ๆไปดูกันต่อ ไม่มีเบียดจนแตกหักนะครับไม่มีแตกลายงาแตกลายงาเป็นยังไงนั่นเหรอไม่ใช่แตกแบบทะลุเข้าไปบ้าแตกแบบว่าเส้นๆนะฮะค่อยๆล้าวอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกแตกลายงาแล้วก็ที่ผมเคยบอกว่าไม่มีเบียดเนี่ยถ้าเบียดเนี่ยคุณจะเห็นรอยขีดๆนะครับใครก็รู้จักแต่ผมอธิบายให้มันกระจ่างมากขึ้นอันนี้ไม่มีเบียดเลยก็คือไม่มีเบียดเสาอะไรทั้งนั้นช่องไฟเนี่ยตรงตรงเป๊ะหมดเลยแล้วก็มาเทสประตูกันนะครับ ประตูเนี่ย ไม่มีตกไม่ต้องไปตั้งอีกแล้วนะครับสภาพดีนะฮะแล้วก็ ใช้งานได้ปกติไม่ได้ว่าติดมาโชว์อย่างเดียวนะครับใช้งานได้จริงนะเรามาดูประตูอีกบานหนึ่งกัน นะครับใช้ได้นะไม่มีเสียงไม่ตกใดๆทั้งสิ้นนะครับมีอีกอย่างหนึ่งจะให้ดูก็คือทรงเนี่ยคุณเห็นเส้นอย่างนี้ปะอันนี้คือทรงของเขานะจะต้องเป็นแบบนี้มันจะไม่เรียบไปเลยนะฮะต้องเป็นทรงอย่างนี้ลงมาโค้งมาอย่างนี้นะฮะ โอเค เยี่ยมมาก ทรงโป่งเนี่ยมีอยู่ 2 ชั้นนะครับก็คือเส้นเนี่ยยังอยู่ครบเป๊ะหมดเลยนะฮะ อาจจะมีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆ ช่วงนี้ สติกเกอร์ของเดิมๆ กันโคลนอะไรยังอยู่ครบหมด ใครที่มีลูกนะฮะ มีภรรยาลูก 2 คนเนี่ยเหมาะเลยนะฮะ จะได้นั่งข้างหลัง แล้วก็สำหรับใครที่ต้องไปขายของนะครับ เพื่ออาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ 2 ของตัวเองเนี่ย คันนี้ก็เอาไปได้ขนไปได้เลย แล้วแถมครอบครัวคุณยังสบายอีก คันนี้ได้เลย เพราะว่าคันนี้ราคาแค่ 337,000 บาทสำหรับใครที่ดูคลิปผมแคปหน้าจอหน้าผมมา น่าจะหา น่าจะประหลาดแค่ไหนผมไม่ว่า แคปมานะ มาเอาสิ้นเดือนนี้เท่านั้น มาจองก่อนก็ได้ จองเดือนนี้รับเดือนหน้าไม่มีปัญหา มาจองก่อน แล้วผมจะลดไปเลย10,000อันนี้น้องผมเป็นคนคิด ผมต้องให้เครดิตเขาหน่อย น้องผมเป็นคนคิดว่าอยากได้โปรเด็ดๆหน่อย ก็เอานี้เลยลดให้10,000แคปหน้าผมมากับรถคันนี้นะครับ ไม่ใช่แคปแล้วกับรถคันอื่น แล้วก็ภายในสิ้นเดือนกันยา แต่ถ้าวันที่ 1 ของเดือนหน้าก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับ โอเคนะ เป็นโปรที่น่ากลัวที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำมา ผมไม่ได้ปรึกษาลูกพี่ใหญ่ไม่ได้ปรึกษาพี่พันธ์ผมกับดับอาจจะโดนไล่ออก นะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ความเสี่ยงเนี่ยเป็นโปรที่ต้องระมัดระวังนะ เป็นโปรที่ใครจะทำตามเนี่ยการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรปรึกษาเจ้านาย ก่อนจะทำตามผม โอเค ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงไปตายด้านใน ไฟตรงเนี้ยจำไว้เลย เวลาถอยเนี่ยชอบเบียดแล้วแตกแล้วคุณแม่งไม่สังเกต คุณแม่งจะให้ดูแต่ว่าเฮ้ยให้ดู body ให้ดูรอยอาร์คตรงนู้นตรงนี้ แต่คุณแม่งรู้ลืมดูตูดเขาแตกลายงาก็มีบ่อย อันนี้ไม่แตกลายงานะ ไม่มีเบียดเสามาเลยนะครับ ช่วยสังเกตหน่อย แต่ถ้าติดอันนี้มาคุณต้องสังเกตตรงนี้ มีเบียดไหม นี่ไม่มีเลย ใหม่กิฟเลย แล้วก็ไฟทับทิมตรงนี้ก็ใหม่เหมือนกัน ไม่มีแตกลายงา ไม่มีแมลงไปตายด้านใน โลโก้ก็เงานะ BT 50 Pro อยู่ครบ มือเปิดนะฮะ นี่ แล้วก็มาดูรอยอาร์คกันเลยนะ อยากจะดูนักใช่ไหม สภาพรอยอาร์คเนี่ยดีมาก ต้องเป็นแบบนี้สวยหมดเลยทุกจุดนะ บางครั้งเนี่ยสีแต้มเขียวๆเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกได้นะว่าของเดิมๆ นี่คือสภาพเดิมสวยมากๆ แล้วผมยินดีให้คุณพาช่าง พาคนรู้ใจมาที่เต็นท์ผม มาที่เต็นท์ผมเลย เพื่อดูว่ารถคันนี้สวยจริงหรือเปล่านะครับ มาได้เลยนะครับ ผมจะมีความสุขมาก ไฟอีกด้านก็ใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ ด้านล่างตรงนี้เหมือนกันนะ ไม่มีเบียดจนแตกหักแตกลายงาไม่มี แล้วก็อยากให้คุณส่องอย่างนี้หน่อย ทรงรถดูดีมาก ทรงโป่งหน้าหลังเนี่ย balance กันมาก ดูดีมาก ไม่เคยโดนเบียดมาแล้วปั้นใหม่ นะ ประตูใช้งานได้ปกติ นะครับ ประตู ใช้งานได้นะฮะ ปกติเลย ปกติเลยนะ แล้วก็หลังคาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งหลังคาจะไม่เรียบไปเลย หลังคาจะมีร่องนะครับ ตำหนิมีตรงนี้นะครับ อันเนี้ยเขามีแตกอยู่ แล้วก็เกิดจากการโดนเบียดแน่นอน มันโชคดีที่อันนี้มันนูนออกมาทำให้ไม่ได้เบียดตรงนี้ แต่ไปดันไปตรงนี้แทนนะครับ มีรอยแตกอยู่นะครับ โอเค อันนี้ยังดำเมี่ยมดำเมี่ยมอยู่ ดำแบบไม่ได้ลงน้ำยาด้วยทั้งสองด้านเลย โอเค เดี๋ยวเราย้ายไปดูภายในกันดับ สภาพภายในนะครับ มาไล่ที่เบาะด้านนี้กันก่อน ปีกไม่ล้ม ดำเมี่ยม ดำจนกล้องไม่สามารถจับได้ เพราะอะไรปะเพราะกล้องเนี่ยถ้าเห็นอะไรดำๆเขาพยายามจะให้มันสว่างนะดับ ซึ่งผมจะบอกจุดตำหนิอยู่นะก็คือจุดนี้นะครับที่อาจจะซีดๆเกิดจากการก้นเนี่ยก้นของคนขับเนี่ยไปโดนฝั่งนี้มากเกินไป ซึ่งหลายคนประสบปัญหาแบบนี้ แล้วอันนี้เป็นเส้นผมผู้หญิงคนไหนไม่รู้นะครับ ของใครวะเนี่ย นะฮะ ในเต็นท์เรามีแต่ผู้ชายเนาะทุกคน แสดงว่าต้องมีคนแอบเอารถไปซิ่งตอนกลางคืน ใครวะดับป๋าแน่เลย ไอ้ป๋อใช่ปะ ป๋อ เดี๋ยวเจอกันที่เต็นท์ เอาคลิปไปให้ไอ้ป๋อดู ใครไม่เคยเห็นหน้าไอ้ป๋อนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ตอนนี้เนี่ยป๋อเนี่ยน้องป๋อเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการแล้วนะ ตบมือให้เขาหน่อยนะเขาเป็นผู้จัดการแล้วดับ แต่ว่าถ้าสิ้นเดือนนี้เขาทำยอดไม่ได้ เขาแม่งจะไม่ได้เงินสักบาทเดียวนะครับ แต่ว่าก็ดีใจกับน้องมันหน่อยที่น้องมันได้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ามันทำผลงานได้ดีเนี่ยเดือนหน้ามันได้ต่อนะครับ ก็ดีใจกับมันหน่อย แต่ว่าไอ้ป๋อครับ ไอ้ป๋อมันพาสาวที่ไหนมาขึ้นรถผมเนี่ย มาดูพวงมาลัยต่อ พวงมาลัยเนี่ยเหมือนของป้ายแดงเลย เหมือนซื้อมาให้คุณใหม่ แต่ไม่ใช่ของเดิมติดจากรถเนี่ยแหละนะฮะ โอเคนะ เชิงบันไดสภาพสวยโดยที่ไม่ได้ลงน้ำยามาเลย ไม่มีแตกหักแผงประตูก็เหมือนกันลำโพงด้านล่างไม่ทะลุ สีเทาๆเนี่ยสะอาดมากมือเปิดเนี่ยโครเมียมไม่มีถลอก แล้วก็ผ้าตรงนี้ไม่มีขาดปุ่มกดกระจกไฟฟ้าเนี่ยสภาพยังดีอยู่ไม่มีแตกหักหนังไม่มีขาดตรงนี้สภาพดีลำโพงไม่ทะลุ แล้วก็มาดูคอนโซลหน้ากันสภาพดีมากคอนโซลหน้า ช่องแอร์เนี่ยอยู่ครบทุกช่องแล้วก็ไม่มีแตกหักเลยนะครับทั้ง4ช่อง แล้วก็ไมล์เนี่ยประมาณ190,000ตรงนี้ดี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 ไม่มีหักเห็นปะสภาพดีมากเหมือนไม่ได้กดใช้งานเลย ใช้งานได้หมดเลยนะคะโซนนี้ข้างในเนี่ยสะอาดมากติดแค่ลูกค้าไม่ชอบสี แต่ถ้าใครบอกว่าผมโอเคกับสีนี้ คุณจะได้ของดีไปแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อ เปิดมาไม่มีขาดรอบๆนี่ไม่มีกรอบจนแตกหักกระจกไม่แตกตรงนี้ดี โอเค ไฟติด แล้วก็กรอบเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงาไม่มีแมลงตายด้านใน อันนี้ที่ใส่แว่นเนี่ยข้างในเนี่ยเคยเห็นหนังดำๆปะที่ผมเคยจับให้ดูเนี่ยตอนนี้เขาถูกถลกออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับจะเหลือแค่กาวๆแต่คุณยังใส่แว่นใช้งานได้ปกติ แล้วอันนี้ก็ยังปิดได้อยู่ แต่ว่าจะปิดไม่สนิทแล้วก็มีกรอบแตกหักตรงนี้ ผมขอโทษนะใครที่ไม่สามารถฟังได้จบ แต่ว่าผมจำเป็นต้องบอกให้หมดจริงๆ ผมพยายามที่จะให้มันสั้นที่สุดแต่แม่งเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคุณแม่งซื้อของหลายแสน คุณจะให้ผมพูดแค่ 3-4 นาทีเหรอก็หลายคนโทรมาฟ้องพี่พันธุ์ นะครับแต่ว่าผมต้องขออภัยจริงๆผมอยากให้พวกคุณแม่งได้เห็นทุกอย่างแล้วเข้าไปในหัวสมองของพวกคุณเนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะพวกคุณที่อยู่ไกลๆเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ว่าควรมาหรือไม่ควรมาซื้อเต็นท์ใกล้ๆไหมหรือว่าซื้อแถวบ้านดีเพราะเซลล์เนี่ยเขาก้นสวยดีแจ่มดีแต่ถ้าคุณมาดูดีพรรณรัตน์เหรอถ้าคุณเข้ามาเนี่ยแม่งมีแต่ชายฉกรรจ์เข้าใจป่ะแล้วคุณอยากจะได้คำว่าอะไรนะอบอ้อมอารีเหรอคุณอยากจะได้การดูแลที่เปรียบเสมือนไปอาบอบนวดหรือแช่อ่างใช่ไหมไม่มีอย่าหวังแบบนั้นคุณจะได้รับแค่ความอะไรป่ะบางคนบอกว่าความจริงใจใช่ไหมไม่ใช่ครับคือความเถื่อนของที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยเราจะทำงานกันแบบว่าจริงจังหน่อยโทษนะ
Okay.
เข้าเรื่องรถต่อจริงจังไม่จริงจังคุณมาดูดิบุ๊กเนี่ย มีทั้งมีและไม่มีแต่คันนี้ดาฟมีนะคันไหนไม่มีผมก็ไม่ใส่ให้แล้วก็ไม่คิดจะซื้อมาให้เพราะว่าบางคันเนี่ยมันมีประวัติจดไว้ผมขี้เกียจจะโกหกคุณว่าอ๋อคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้เลยมีบุ๊กให้ไม่คันนี้มีบุ๊กแล้วก็เป็นของเขาจริงๆนะเราจริงจังกันมากนะครับเหมือนที่ผมพูดอย่างเงี้ยผมจริงจังมากอยากให้พวกคุณดูเหมือนเบาะอันเนี้ยแม่งโคตรสะอาดเลยเห็นปะปีกเปิกอะไรไม่ล้มแล้วดำเมี่ยมงั้นมาดูแผงประตูต่อเลยสภาพแผงประตูเนี่ยโคตรดีเลยแล้วมือเปิดโครเมียมเนี่ยแม่งไม่มีลอกเลยกระจกไฟฟ้ายังใช้งานได้นะครับตรงนี้หนังยังไม่ขาดลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุตรงนี้ก็สภาพดีเหมือนกันเรียบร้อยสภาพด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะไฟติดทุกอย่างเป๊ะหมดเดี๋ยวเราย้ายไปด้านหลังกัน โอเค ด้านหลังเนี่ยสภาพเนี่ยแทบไม่เคยมีคนเคยนั่งเลยว่ะเบาะเนี่ยดำเมี่ยมไม่มีขาดเลยปีกเปิดอะไรใช้งานได้ดี นะครับดูมาดูด้านหลังกันตรงนี้ก็สภาพดีแล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่พวกเหล็กอะครับที่จะดึงล้ออะไหล่ลงมาจะใส่ตรงนี้แม่แรงจะอยู่ตรงนี้บล็อกขันล้อก็จะมีให้นะครับจะพับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ ฝั่งนี้ก็ดูดีนะครับไม่มีตำหนิเลยนะฮะลำโพงไม่มีทะลุที่ปิดตัวจุดบุหรี่หรือชาร์จแบตโทรศัพท์หายไปตรงนี้ยังไม่มีห้อย มาด้านนี้เนี่ยสภาพดีมากผ้าไม่มีขาดเลยดับไม่ทะลุตรงนี้ก็สภาพดีมากๆไม่มีแตกหักเลยก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เนี่ยคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่พวกคุณแม่งต้องมาหน่อยเดือนละครั้งผมไหว้มาหน่อยเพราะแม่งฟรีดาวแต่แม่งไม่มีใครมาเลยมีลูกค้าคนหนึ่งนะครับขับ Harrier กับอีกคนที่ขับ Lexus เนี่ยมาบ่อยมากจนผมอยากจะซื้อถ้วยรางวัลแล้วมอบให้เขาบอกพี่ครับคุณเป็นลูกค้าดีเด่นที่มาใช้บริการฟรีของเราเนี่ยได้ดีเยี่ยมได้คุ้มค่าจริงๆมันจะมีใครไหมว่าบอกให้คุณมาเนี่ยแต่ว่าคุณต้องมาเพราะอะไรปะเพราะหลายคนเอารถคลาสสิกไปรถปีเก่ารถที่แบบว่าสภาพเกรด B รถที่ผมอยากจะดูแลบางคนไม่เป็นรถบางคนเป็นผู้หญิงเอามาให้เราได้ขึ้นหอยดูหน่อยว่าข้างล่างเนี่ยแม่งมีบ้าบออะไรบ้างช่วยมาหน่อยมันฟรีจริงๆมันไม่คิดค่าแรงนะฮะถ้าไม่ที่สุดจริงๆเนี่ยแล้วต่อให้ที่สุดจริงๆถ้าเราหาอะไรมาแทนได้ผมก็จะยัดไปให้คุณเองโอเคไปดูห้องเครื่องกัน ก่อนจะเปิดห้องเครื่องเนี่ยขอพูดอะไรหน่อย คันนี้เป็นรถปี 2014 ใช่ไหมใครที่เครดิตดียกมือขึ้น นะครับ ยกมือเสร็จก็เกาหลังอย่างนี้ให้ผมดูก่อน <laughs> นะ เฮ้ย เดี๋ยวกลับมาก่อน เครดิตดีเนี่ยคุณได้รางวัลพิเศษ ดอกเบี้ย 2 บาทกว่าเท่านั้น กว่าเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวไฟแนนซ์จะคิดให้ เครดิตดีอาจจะเลือกอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือขับรถเนี่ยฟรี 90 วัน เฉพาะคนเครดิตดีนะ เครดิตดีเครดิตกลางๆไม่ได้ เครดิตไม่ดีคุณอย่ามาพูดผมเตะคว่ำเลยเครดิตกลางๆเขายังไม่ได้เครดิตไม่ดีมาขอเป็นไปไม่ได้ เครดิตดีขับรถฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 2 บาทกว่า แต่ต้องเป็นปี 2014 ขึ้นไป ไปหาดูในคลิปในเต็นท์ผมคันไหนปี 2014 ขึ้นไปมาขอโปรได้ แต่ขอให้เครดิตดี อีกอย่างหนึ่งเอาบริการเลมอนเน็ต 24 ชั่วโมงไปเลย 1 ใบนะครับสำหรับรถคันนี้แคปหน้าจอผมมาที่ติดหน้าผมกับรถคันนี้มายื่นมา แล้วคุณจะได้ส่วนลดไปเลย 10,000 บาท นะครับ สนใจคันนี้โทรมาเลย 0815198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์1999 0813142568 K อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีทีพาช่างพาคนรู้ใจหรือว่าบางคนอาจจะเคยเห็นบริการตรวจรถมือสองสามารถเอามาได้นะครับ เรายินดีเราจะไม่มีการแบบว่าเชี่ยมาทำไมวะไม่มีการอย่างนั้น เรายินดีเพราะอะไรวะเพราะมันเป็นความสบายใจของพวกคุณไงคุณก็เอามาดิเอามาให้ตรวจเลย แล้วถ้าคุณตรวจแล้วไม่พอใจอะไรก็ไม่ต้องซื้อเอาไปไม่จำเป็นไม่ได้ขับปีละครั้ง คุณจะเอาไปทำไมนะครับคุณถามตัวเองหน่อยนะหัดหาเหตุผลหน่อยจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยไม่ใช่แม่งซื้อตามใจตัวเองนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ฝาเครื่องเนี่ยดำเมี่ยมแบบนี้เลย ตรงนี้เดิมๆไม่มีแตกหักคลิปล็อกอะไรมีให้หมดทุกจุดรอยอาร์คอะไรเนี่ยคมกริบเลย บางคนเนี่ยถูกสอนมาให้ดูแค่ข้างหน้าอย่างเดียว คุณช่วยดูไปให้ถึงไส้ดุงพุงตรงเนี้ยพวกนี้ต้องคมหมดนะ เพราะเวลาชนเนี่ยโอเค ตรงนี้เปลี่ยนได้ แต่ถ้าคันไหนหนักเนี่ยถึงขั้นมาโดนตรงเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้แต่ทำได้ แต่ว่าวิธีการทำเนี่ยไม่เนียนเลยสำหรับตรงนี้ ยิ่งคุณเห็นว่าคันไหนเนี่ยข้างในฝุ่นเกาะเยอะๆจับไปเนี่ยด้านๆเนี่ย ของดีเอาไปเลย แต่ถ้าเห็นห้องเครื่องเนียบๆโอ้โหเงาวิ้งว่ะ สวยสะดุดตาว่ะ คุณพึงระวังไว้เลยว่าคุณกำลังจะโดน
เซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม่อสองห่อใส่ไข่แปลว่าอะไรครับไอ้คำเนี้ยคือว่าถ้าเขาพูดกับพี่ๆน้องๆก็คือว่าอาจจะช้อนหน้าแกงแบบอ่อนๆหรือเข้มๆก็ได้ครับผมคือว่าเขาพูดอย่างเงี้ยคือว่าเขาจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราครับผม
คุณกำลังจะโดนแบบนั้นนะครับ ใครไม่รู้ว่าคืออะไรก็ไปหาฟังเอา อีกครั้งหนึ่งราคา 327,000 บาท เพราะผมลดให้10,000แต่ถ้าใครลืมนะครับ ลืมแคปหน้าจอมาเนี่ย คุณก็ต้องซื้อราคาเดิมนะ 337,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทได้ถึง 84 งวดเลย ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็อย่าลืมขอใบเลมอนเน็ตบริการ 24 ชั่วโมง โอเคก็ประมาณนี้นะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทเนี่ย เงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไปซื้อได้เลย แต่ถ้าคุณมีภรรยาสามีช่วยผ่อนเนี่ย ผมเอา 14,000 พอ ภรรยาผมเอา 12,000 2 พอสามารถช่วยกันผ่อนได้โดยที่ภรรยาหรือสามีเนี่ยไม่ต้องมาเซ็นด้วย ถ้าใครเอาไปเป็นรถที่ใช้งานได้เยอะ มันจะเป็นประโยชน์มาก แต่ถ้าคุณเอาไปขับปีละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งเนี่ยอย่าเลยเก็บเงินไว้ดีกว่า ขอบคุณทุกคนมากที่มาฟังผมด่าและบ่นวันนี้ ขอบคุณกำลังใจจากคอมเมนต์ไลค์กดแชร์นะฮะแนะนำคนมาซื้อรถทำให้เดือนที่แล้วเนี่ยผมแม่งไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาเลย ขอบคุณมากอย่างสูง แล้วก็ใครสงสัยอะไรใช่ไหมครับคอมเมนต์มาถามได้เพราะจะมีดาบพี่คิดพี่เอกที่ไม่ได้ช่วยตอบมีดาบช่วยตอบคนเดียวนะครับประมาณนี้ก็วันนี้แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมแม่งไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาเลย ผมเอาค่าโฆษณาที่จะจ่ายเนี่ยไปเลี้ยงน้องๆ ชุดนักศึกษา ไปลงแช่น้ำในอ่างออนเซ็นขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้ผมได้ไปอะไรแบบนี้ขอบคุณมาก